ว้าว คำแรกแหกหมานจ้ะพี่น้องจ๋า
กินหมูปิ้ง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
มาจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้มาพ้อกับช่อง
สาวปลาพากินจ้า
มื้อนี้สาวปลากับน้องเป็นน้องหน่อยสิพามากินหยังนี่ลูก
กินปลาหมึก
กินปลาหมึกจ้า มาจ้ะพี่น้องจ๋ามาแซ่บๆนำกันจ้ะไปแล้วไปแล้ว
เอามา
อ่าพี่น้อง
เอาใส่เลย
เอ้ยพี่น้องจ๋า
อืมอะไร ใส่
หมึก ยั่วๆจ้าว้าว คำแรกแหกหมานจ้ะพี่น้องจ๋า
อืม กินหมูปิ้งด้วยไหม
อืม
ปิ้งได้นะครับ กินอาหาร
เดี๋ยวกินน้ำบ่
อืม
อืม
แล้วก็กินหมูปิ้ง
คือบินแห้งแท้
อืม
ไปกินแซ่บ
คือบินแห้ง
คือเป็นแห้งแท้น้องวะ
กิน ยั่วจ้า ไป
อืม
ยากที่มา
ยายี
แม่ไม่ได้เจ็บไปไหนอ่ะ
เจ๊กลับเหรอลูก
ไม่ได้เจ็บอ่ะ
ป้าพี่น้อง ปลาหมึกซื้อไว้ตั้งแต่ ใส่ถังแช่ไว้จนว่าลืมข่าวพี่น้องจ๋า อืม นะ คำสุดท้าย อืม ป้าพี่น้อง กินแบบว่าปากเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเมนูมื้อนี้ก็แซ่บจวดจัดฟาดเบิ่มเลยจ้ะแซ่บเพราะอยากมุดขี้ดินย่านแม่จ๋าธรณีเพิ่นขึ้นมากินน้ำพุ่นละจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้สาวปากะขอลาไปก่อนเนาะจ้ะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า